Full Canvas Slim มันก็จะทำยากสักนิดหนึ่งนะครับ อ่านให้เห็นนะครับ ทีนี้งานสลิมเนี่ย จุดที่ผมอยากแนะนำเลยนะครับสำหรับ ใครที่ทำแคนวาสหรือใครที่ทำ ผูกาว ก็ได้ใช้ได้นะเทคนิคเนี้ย เทคนิคตัวนี้คือการผ่าหางม้านะครับถ้าคุณผ่าลงตรงนี้หน่อยเนี่ย ข้อดีก็คือมันจะช่วยนะครับ คือหลักตัดนี่สำคัญนะครับหลักตัดแล้วก็ต้องเอาหางม้าเข้ามาช่วยที่จะเห็นคือ เสื้อนี้เป็นเสื้อสลิมนะครับ เสื้อตัวนี้เป็นเสื้อทรงสลิม กระดุมยังไม่ติด แต่ที่เราจะเห็นคือตรงนี้มันจะวิ่งลัด body ลูกค้าไว้แล้ว นะครับการผ่าหางม้าตรงนี้นิดนึงเป็นเทคนิคที่ ควรนำไปใช้นะครับ จะเห็นว่าเห็นไหมครับว่า วงแขนตรงเนี้ย ถ้าหลักตัดดีบวกเทคนิคดี วงแขนตรงนี้มันจะมุดเข้าเลยเห็นไหมครับมันจะมุดเข้าไปอย่างนี้เลย มันจะแนบเลยครับแนบลำตัวแนบรักแร้ลูกค้าเลยเห็นไหมครับ คือแนบเลย แคนวาสเขาจะไม่ใส่หนุนไหล่ที่ท้องตามท้องตลาดนะครับเราต้องทำขึ้นมาเอง เป็นชั้นบางๆนะครับ จะใส่แค่ชั้นบางๆ นี่นะครับการทำคอเราก็ต้องให้มันกอดแนบไปอย่างนี้เลยนะครับ อันนี้จะทำเป็นโครงไว้ให้ลูกค้า fitting นะครับ คือหลักที่ผมสอนลงไปเนี่ย ใช้ได้กับ ทุก body นั่นแหละครับแต่นี้คือผมตัดเป็น slim นะครับ เป็น Full Canvas Slim Fit ฮะ ทีนี้ประเด็นสำคัญของการตัด Full Canvas Slim เนี่ยเราจะเจอกันเยอะคือตัวเอฟเฟกต์ เวลามันคลอดนะฮะ เพราะฉะนั้น มันต้อง ทักษะการตัดบวกกับทักษะการเย็บนะครับส่วนตรงนี้จะยากหน่อยในการตอบโจทย์ลูกค้ากลุ่มที่เขา ชอบความ slim นะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยสิ่งที่จะเจอกันคือ ที่หลังมักจะแยกหรือแตกนะครับ ที่หลังมักจะแตกนะ อย่างเงี้ย อันนี้สลิมมากนะฮะสลิมมันก็จะไม่แยกครับมันก็จะอยู่ออโต้ของมันอย่างนี้เลย ก็อยู่มาจับมาก็อยู่นะครับ ข้างในนะฮะ อันนี้ทำเราเป็นทำสำเร็จเหมือนทำประกบรอเลยนะครับเป็นงานประกบ นะครับ จะมีผ้าเด้ง เพราะนั้นเวลาทำ ช่างคอหรือการทำแพทเทิร์นเนี่ยก็มีส่วนสำคัญสำหรับการ ทำปกทำคอด้วยนะครับทำที่คอบนเนี้ย คืองานที่ผมตัดหรือเทคนิคที่ผมสอนเนี่ยจะเห็นนะครับว่านี่คือคอที่มันจะแนบลำคอลงมาอย่างนี้ จนถึงกระดุมเม็ดเนี้ย คอจะไม่หย่อนนะครับ คอจะต้องตึง อันนี้คือเป็นงานที่ Full Canvas มันจะไม่เหมือนปูกาวนะครับปูกาวเรายังสามารถใช้ ผ้ากาวยึดตรงนี้ได้แต่ตัวเนี้ยไม่ได้ยึดอะไรนะครับเพราะมันเป็นแคนวาส แต่มันมีเทคนิคในการทำและสำคัญคือการตัดนะครับ ตัดและทำปกเห็นได้ไหมครับว่า มันจะไม่หย่อนนะครับเนี่ยจะไม่หย่อน ผมก็จะแนบเลยแล้วก็ที่สำคัญคือตัวคอบนนะครับ โยกให้ถึงยืดให้เป็นนะครับ โยกเยอะก็หย่อนนะครับโยกน้อยก็ตึง สำหรับการทำคอนะ แล้วก็ยืดให้เป็นที่ผมสอนเข้าไปนะครับที่ผมสอนไว้ทำตามนั้นเลยแล้วคอจะแนบอย่างนี้เลยนะครับนี่คือคอแนบดึง มันจะวิ่งเลยฮะกระตุกก็ไม่มาแล้วครับกระตุกก็จะนิ่งแล้วคอจะไม่หงายนะ อันนี้โครงเสื้อจะตัดไหล่ตั้งนิดนึงนะครับเพราะไม่มีหนุนไหล่แต่หุ่นเนี่ยจะไหล่เทเราก็เลยจะเห็นว่า ตรงนี้เหมือนจะเหลือนะ แต่หุ่นที่เขาจะใส่มันจะตั้งกว่านี้หน่อยนึงพอตั้งแล้วมันก็จะดึงขึ้นอย่างนี้นะครับ โอเคนะครับ